ตำนานโบราณของจีน มีความเชื่อกันว่า มังกรคือสัตว์เทพเจ้าที่ทรงพลัง และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งท้องฟ้าและดิน เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสิริมงคล เป็นพลังแห่งอำนาจที่ยิ่งใหญ่ คุณงามความดี ความองอาจและกล้าหาญ ซึ่งนำพาความสุข อุดมสมบูรณ์ โชคลาภ และอายุที่ยืนยาว ซึ่งตามหลักของฮวงจุ้ยนั้น เชื่อกันว่า มังกรมงคล จะช่วยส่งเสริมพลังธาตุในตัวคุณ ได้อย่างน่ามหัศจรรย์ พวกเราคณะสีแดง วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์ ขอเล่าขานตำนานความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์นี้ ให้ทุกท่านได้ค้นหา ไปพร้อมกับพวกเรา ได้ณบัดนี้
สิ้นสุดการแข่งขันของสีแดงนะครับผม ใช้เวลาไป นี่นะ สิบนาทีห้าสิบนาทีครับ สิบนาทีห้าสิบวินาทีขออภัยครับผม ต่อไปจะเป็นสัญญาณนกหวีดเริ่มเก็บสนามนะครับมีเวลาเก็บได้